Weekly Navy ดูดวงรายสัปดาห์ ประจำวันที่ 1 สิงหาคม ถึง 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคม ของคนเกิดวันพฤหัส โดยอาจารย์เน NaviforSuccess ก่อนอื่น ขอให้ความรู้เรื่องการนับวันก่อนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทยเรานับวันตามจันทรคติ คือนับจากพระอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกาถึงจะเป็นวันใหม่ ดังนั้นท่านไหนเกิดหลังเที่ยงคืน แต่ยังไม่ถึง 6 โมงเช้า ยังถือว่าเป็นวันก่อนหน้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัส คือคนที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันพฤหัส จนถึงตี 5:59 ของเช้าวันศุกร์ หากท่านไหนไม่แน่ใจ สามารถพิมพ์สอบถามด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ คนเกิดวันพฤหัส ด้านการงาน ในช่วงอาทิตย์นี้ การงานจะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณมากนัก ทั้งในเรื่องของเนื้องาน สังคมในที่ทำงาน คุณจะมีความอึดอัดใจ และต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมในเรื่องงานอยู่ตลอด คุณอาจมีความคิดที่อยากจะลาออกเปลี่ยนงาน เพราะเบื่อหน่ายกับงานปัจจุบันที่ทำอยู่ แต่หากคุณสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในที่ทำงานได้ คุณก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้เอง คนที่คิดจะลาออก คุณควรหางานใหม่ให้ได้ก่อนค่อยลาออกจะดีกว่า เพราะยังไม่มีเกณฑ์ในเรื่องงานใหม่เด่นชัดนักในช่วงนี้ แต่หากคุณทำงานเกี่ยวกับงานเบื้องหลัง งานช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหามากนักราบรื่นดี ด้านการเงิน คุณจะมีความเครียดในเรื่องของการเงิน หรือรู้สึกกดดันและวิตกกังวลอย่างมาก ควรระวังการใช้เงินแบบตามใจตัวเองมากจนเกินไป อาจจะใช้เงินเพื่อคลายเครียด ซึ่งจะทำให้เกิดหนี้สินตามมาทีหลัง ทางที่ดีคุณควรทำบัญชีรายรับรายจ่าย รวมถึงตรวจสอบสถานภาพทางการเงินของตัวคุณเอง อย่าเพิ่งคิดจะซื้อทรัพย์สินหรือของมีค่าในระยะนี้ เพราะมีโอกาสที่จะหมุนเงินไม่ทัน หากมีคนชวนลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรในช่วงนี้ ควรรอบคอบให้มาก เพราะมีโอกาสโดนโกงหรือขาดทุนจนเจ๊งได้ นอกจากนั้นควรระวังเงินหาย หรืออาจทำของมีค่าหายไว้ด้วย คนทำธุรกิจของตัวเองควรตรวจสอบเรื่องบัญชีของบริษัทให้ละเอียด เพราะมีโอกาสโดนยักยอกทรัพย์ได้ ด้านโชคลาภการเสี่ยงโชค ยังไม่มีโชคลาภใดๆเข้ามาในระยะนี้ นอกจากนั้นต้องระวังมีเคราะห์ด้วย หากมีโอกาสหมั่นทำบุญก็จะช่วยให้หนักเป็นเบาได้ ด้านการเสี่ยงโชคไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆในช่วงนี้ เพราะมีโอกาสเสียเงินหนัก ด้านความรัก คุณจะรู้สึกเหนื่อยกับหลายอย่างรอบตัว จนไม่มีเวลาหาความรัก แต่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสพบรักซะเลย คนที่ยังโสด หากมีการท่องเที่ยวเดินทาง ก็อาจจะทำให้พบรักได้เหมือนกัน แต่หากว่าไปชอบใครอยู่ ก็ต้องลุยเข้าไปจีบถึงจะพอมีลุ้น ถ้าไม่ทำอะไรเลยรับรองว่าไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อแน่ สำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว ต้องระวังการมีปากเสียงหรือทะเลาะกัน ช่วงนี้คุณอาจต้องทำใจว่าคนรักค่อนข้างจะเอาแต่ใจ และพยายามจะเอาชนะคุณ บางคนอาจจะรู้สึกว่าคนรักจุกจิกกับคุณมากจนน่ารำคาญ ดังนั้นควรใจเย็นและอย่าเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดให้ปวดหัวจะดีกว่า ด้านสุขภาพ ระยะนี้ควรระวังความเครียดที่มากจนเกินไป หรือโรคที่เกี่ยวกับศีรษะเช่นไมเกรน ปวดหัว รวมถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเอาไว้ด้วย คนที่เจ็บป่วยหรือไม่สบายอยู่จะมีอาการดีขึ้นกว่าเดิม โดยรวมถือว่าแข็งแรงขึ้น มีแนวโน้มว่าจะหายดีในไม่ช้า เกร็ดเคล็ดลับมงคล สีมงคลเสริมโชคมีเสน่ห์ ได้แก่ สีแดง สีมงคลผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ ได้แก่ สีเขียว สีมงคลเสริมสุขภาพได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ สีดำสีม่วง ของที่เหมาะทำบุญเสริมดวง สบงจีวร หนังสือธรรมะ ตู้ยา โต๊ะหมู่ปูชา หมอนหนึ่งคู่ อาสนะ ควรทำทาน โรงพยาบาลสงฆ์ บริจาคข้าวสารเสื้อผ้าผ้าห่มกันหนาว พระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคล และเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางสมาธิ คาถาสวดบูชาพระประจำวันพฤหัส ชื่อคาถาฝนเสน่ห์ ท่องว่า พอสัมสัมวิสเทพอ สวดวันละ19จบ สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคล และเกิดโชคลาภแก่คุณ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ